สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่คนเดิมเช่นเคยนะครับ มาวันนี้เรามีวันนี้พี่มีเป้าหมายใหม่นะครับ การเดินทางของพี่คือ Ho-Ri นั่นเองนะอยากได้มากเลย Ho-Ri นะแต่ว่าหืมต้องใช้ดาวเยอะมากเลยครับ แต่ว่าไม่เท่ากับอปอสองหกแปดนะครับโหเก็บตั้งนานนะครับสามแสนห้าหมื่นดาวโหเรียกได้ว่าโหลำบากมากเลยทีเดียวอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยหน่อยสิมีหมดไหมอ่ะไม่มีไปไปเล่นกันเลยครับผมลุยกันเลยมาโอเคมาเริ่มกันเลยอ้าวเฮ้ยไปฝั่งนี้คนเดียวเหรอวะ <laughs> เออเดี๋ยวไปฝั่งนู้นดีกว่าเราไปฝั่งนู้นกันดีกว่าครับจะทำเอ่ออันนี้จนกว่าจะได้ Ho-Ri นะครับเวฟอืม เค วี ทู อะ เค วี ทู และอือหือรถทองมา รถทองอู้หูเดี๋ยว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 เออเออเออโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรุนไอ้ห่านั่นนั่นเดี๋ยวนี่เดี้ยงเลยนะเนี่ยเออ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 โอ้โหใครมันยิงวะเออใจเย็นใจเย็นใจพี่ใครมันยิงวะอุ้ยหนึ่งพันอุ้ยทีสามสี่แปดห้าอุ้ยตายเกือบเกือบไปแล้วล่ะเกือบเฮ้ยใครมันยิงวะเฮ้ยฮีแคทอยู่ไหนวะโอ้ยตายได้แต่ต้นเลยโอเคเดี๋ยวออกไปเล่นคนอื่นแก้ขัดก่อนแล้วกันมาเดี๋ยวรอบนี้มาเล่นกิลสิบห้าแก้ขัดขัดไปก่อนละกันดูกันเลยมามาเริ่มกันเลยกันดีกว่ามาเราสองหกแปดเดี๋ยวไปทางนี้มันก่อนอือหือบันเทิงอ่ะมาทางนี้มันมาคนเดียวไม่ต้องโผล่ไปจุดอือนี่ไงเนี่ยเดี๋ยวออมหลังแล้วกันนะครับอืมว่านะว่าเฮ้ยนี่ไงอืมอ้าวเหี้ยไปเข้าไอ้ไอ้เขาแล้วมันยิงจะต่อเนื่องแล้วมันยิงได้ต่อเนื่องด้วยไงผู้ชมเออเออหลบเข้าข้างๆตรงนี้อ้าวเฮ้ยมันหนีไปไหนกันหมดหืมมันหนีไปไหนกันหมดอืมอ่ะเฮ้ยโทษตีตะขาบอือหือบันเทิ หนีก่อนหนีก่อนถอยหน่อยเบา เกือบ สามร้อยสามสิบ ยิงไหมมึงกล้ายิงเหรอ เฮ้ย แฟบ เอ้ยเอ้ยโอ้โหแม่งมาบังพอดี สบายแล้ว ดักหน้าเว้ยแข็ง ด้วย แข็ง เฮ้ยพี่ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพี่พี่ เอ้า ตายครับ อ้าว เฮ้ยสวยละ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  หน้าหลังเฮ้ยหกสิบทีพีหกสิบทีพีทีพี มาช่วยเราแล้วก็ เอฟ วี สิอือ เอฟ วี เฮ้ยเอาหัว อือไม่ไหวหายเลย โอ้โหไม่ก็ ไอ้เหี้ย แม่งโคตรไวเลยมือ เออเล่นคลิปแก้ขัดก็อย่างนี้แหละนะครับ ยังไม่เข้ามือถ้าเข้ามือน่าจะชนะกว่านี้